Hello World สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ นี่ก็อีกกับเกม ROV Now Offer กับ ROV Review Skin STL หนึ่งหกสอง Kriknak นั่นเองนะครับผมเนาะแหมมาจะเป็นเลขท้าย หนึ่งหกสอง นะผมงวดที่จะถึงนี้ต้องออกเลข หนึ่งหกสอง แน่นอนครับ <laughs> สำหรับ อี พี นี้นะผมก็เป็นการรีวิว skin นะครับผม skin Kriknak นะครับผมเป็น skin season ใหม่ทุยไม่ใช่ครับผมเป็น skin อ่าเป็น AIC ของปีที่ สี่ แล้วนะครับผมเนาะโดยราคาตอนนี้ผม เออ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 โอเคยังได้อยู่มึงมึงจะมาทำไมวะโอเคครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาทำไมไอ้บ้านาเดินนวลน้องไปแล้วบินสปินแล้วแล้วก็ first blood ไปแล้วครับผมโอเคครับผมก็เป็น skin ของ AIC ของปีที่ สี่ นะครับผมเนาะก็ อ่ะ AIC ก็ใกล้จะสุใกล้จะเข้าถึงรอบของอ่า quarter final quarter semi-final แล้วนะครับผมเนาะ เอาละครับจังหวะนี้มีการประทัดอย่างรุนแรงครับผม แต่ตอนนี้มีความผมเป็นความ ping เรียบร้อย แต่ว่าฟอเรนติโนโอเคตายอยู่ครับตายอยู่ตายอยู่ไปแล้วแงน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 นี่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 ตาย double kill ไป double kill ไป double kill ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้กดกดอันนี้ก็ได้ได้ double kill ไปครับผมดีครับผมก็นะครับผมเนาะตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า คูปองรีบซื้อก่อนที่จะหมดลดราคานะครับผมเนาะ item rune พลังแฝงตามทางนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับผมเนาะก็ถ้าหมดของลดราคาแล้วนะครับผมเนาะก็จะเหลือราคาปกติจากอ่าเก้าสิบเก้าคูปองก็จะเป็น ห้าร้อยสิบ คูปองนั่นเองนะครับผมเนาะ skill หนึ่งนะครับผม skill นะครับผม skill หนึ่งเป็นการปานะครับผมแล้วปาปุ๊บจะมีติดการติดสัญลักษณ์ของเลขสี่ขึ้นมานะครับผมอย่างเช่นอย่างนี้ครับ skill สองเป็นการพุ่งและก็เป็นการพุ่งมีสัญลักษณ์แถบของ AIC เป็นตัวแทนของ AIC นั่นเองนะครับผมเนาะและ ulti นะครับผมเนาะ ulti ก็จะบินบินแล้วลินบินลงบินลอยครับผมแล้วก็ถ้าเพิ่มพุ่งไปครับผมจะทำการพุ่งเป็นสัญลักษณ์ AIC นั่นเองนะครับผมเนาะอ้าวอ้าวเกือบตายเอ้ย เปิดโหมดเทพแล้ว เปิดโหมดเทพแล้ว เปิดโหมดเทพแล้วสินะ โอเคตายเอ้ย ไปดีครับรอใครแตกเรียบร้อย เออ บินดิลินบินลงบินลอยไม่น่าห้าวเลยครับจังหวะนี้ตะกี้นี้เลยโอ้โหไม่น่าห้าวเลยครับ ถือว่าเป็น skin ที่คิดว่าสวยมากครับผมและเป็นตัวแทนของ AIC ด้วยของปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมเนาะถือว่าใครที่อยากจะเก็บ <coughs> skin นี้ก็นะครับเก็บได้เลยครับผมเนาะส่วนนาคอส โอ อาร์ ซานิสแล้วก็แวนนะครับผมเนาะ ก็รอก่อนละกันนะครับผมก่อนที่จะมาจังหวะนี้พุ่งไปหนึ่งทีสองทีสามทีเข้าไปเปิดโหมดเทพแล้ว แต่ตอนนี้มีความ ping เล่นๆ ใครสั่งใครสอนให้มาปิงเวลาเวลานี้วะ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ไปเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ตีไปตีไปโอเค นะครับผมนะ ไปครับตีไปส่วน skin หน้าก็คงอาจจะเป็นของไดแลกนะครับผมเนาะก็รอคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับของมูไลท์นะแล้วก็ต่อจากมูไลท์ก็เป็นของซีซั่นหน้าก็คือซีซั่นของ Snow Festival นะครับผมเนาะก็มีแวนมี Data แล้วก็มีน้องซินนะผมซึ่งน้องซินผมจะซื้อแน่นอนนะผมเนาะแล้วเรื่องนี้เราติดตามได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นครับทำไมมันข้างบนมันมีประเด็นกันจังเลยเว้ยฮะ ทำไมมีข้างบนมันต้องประเด็นกันจังเลยฮะ โอ้โหโอ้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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่ผมตายเรียบร้อยไม่เป็นไรกดอันนี้ก่อนใช้ไปเลยใช้ให้คุ้มเลยครับเพราะตอนนี้เลือดมันเลอะซะจริงๆเงี้ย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 ปุ้งโอ้แม่งไม่มีใครอยู่เสียดายจังวะ โอเคป่าอยู่ข้างบนครับแต่ตอนนี้ครับผมผมขอหาเหยื่อล่อก่อนเอ้ยไม่มีว่ะจบข่าวแล้วไม่เป็นไรครับ ไปครับตีปกติไปตีปกติไปตีปกติไปเอามังกรดีกว่าโอเค มังกรมังกรมังกรไป ตีไปครับ ไปครับเดี๋ยวเล่นการหมดเลยนี่หว่า เออมันอยู่เพิ่งมามาเว้ย เพิ่งมาเลยเว้ย ตีก่อนครับเก็บ stack ก่อน อืมเออลืมผมเพิ่งเห็นนะว่า ทีมผมไม่มี mage ไม่เป็นไร เราทีมเน้นล้วงอยู่แล้วแต่ไอการล้วงเนี่ยมันทำให้ฝั่งนู้นมันล้วงได้ดีกว่าไงเพราะแรดแม่งไงนี่ขอเช็คระยะหน่อย เอ้ยผมเข้าไปไม่ได้นะผมเข้าไปไม่ได้ผมเข้าไปไม่ได้ รอตรงนี้ก่อน รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะมาหนใดเธอจะมาเธอจะมาไอ้นี่แม่งเอาสักแม่งไอ้นี้แม่งอยู่ในพื้นของแม่น้ำทำให้แม่งวิ่งเร็ว แล้วพุ่งเร็วไอ้พุ่งระยะยาวพูดผิด สักครู่หนึ่งครับ สักครู่หนึ่งครับ เปิดโหมดเทพแล้วใช่ไหมครับโอเคเปิดโหมดเทพแล้วใช่ไหมครับสักครู่หนึ่งนะครับมาแล้วมาแล้วมึงมานี่แล้วอยู่นี่มึงอยู่นี่ใช่ไหมมึงอยู่นี่ใช่ไหมแล้วกูแฮงเฮียอะไรวะเนี่ย ไปครับหนึ่งตัวสองตัวเรียบร้อยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย มึงมานี่เลยอุ้ยแม่ง skill หนีโอ้เจ็บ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  ไป เจ็บพอพระไอพลังแฝงมันนี่แหละตัวดีเลย ปึ๊มโอเค ลิกเตอร์ครับลิกเตอร์ โอเค ลาดกูด้วยไม่เป็นไร อย่าลาดกูกูขอเก็บ stack ของฟาร์มหน่อย แล้วตอนนี้มันมีประเด็นครับผมแต่ตอนเนี้ย อืมมันงัดแต่ว่า มันพุ่งอ้าวอ้าวอ้าวตัวดีเลยตัวดีเลยตัวดีเลยตัวดีมันก็วันพี่เลยดิแม่งมาทั้งอำเภอแล้วถอยเลยถอย ถอยก่อนเลือดกูโล โอ้งัดไปหนึ่งทีสองทีเรียบร้อยแตกครับผม รอก่อนรอก่อนรอก่อนแม่งเอาแล้วว่ะ อืมอืมเอาเอาเอาจะเอาเหรอพี่จะเอาเหรอแม่งเปิดหมดเทพแล้ววะแม่งเปิดหมดเทพแล้ววะแม่งเปิดหมดเทพแล้ววะไปก่อนไปก่อนถอยก่อนโอเคยังรอดอยู่ครับเย่ รอดอยู่รอดอยู่ แต่ว่ามันเปิดโหมดเทพแล้วเลือดโลมากจังหวะนี้เลือดขึ้นหลอด เรากำลังไปหาเขาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอเคครับโปรเกสเปียร์แล้ว ทำไมมึงชอบอยู่พุ่มไม้เดี๋ยวมึงเอาไอ้นี่ดีกว่า โอ้โหแม่งผลักไปผลักมากูไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างวะเนี่ยเรียบร้อยผมเก็บคิวเรียบร้อยแบตเหลือยี่สิบแล้วสวยแล้วครับจังหวะนี้อุ้ย อุ้ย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 แม่งปลาแม่งปลาอย่างแรงเลยเรียบร้อยตายครับผมมาทำไมไอ้บ้านนาหลนน้องอ่ะพี่ โอเค โอ้โหเจ็บเจ็บจังวะโอ้ยเดินดีที่ตาย ปุ้มปุ้ม โอเคกลับก่อนครับกลับก่อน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  โอเค สิบสามต่อสิบสี่ จะลุ้นเอาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ลิกเตอร์ครับ ไม่งัดหนึ่งทีไม่งัดสองทีแต่ก็ต้องตายอยู่ดีเพราะโดนตะลุมบอล shutdown ไปครับจังหวะนี้ ไปครับผมเริ่มเกิดแล้ว แต่ใครเข้าไปวะ อ๋อฟอเรนติโนเอ้ย stun สวยอืมไม่ถึง ไม่เป็นไรโอ้โหแม่งอันนี้ด้วย
もう死んでいる。
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยืนงงในดงมาทาเอื้อ มาเรามาลำวงแล้วไม่โดดกันชงล่อไม่โดดกันชา เรียบร้อยแต่ครับผมถอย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 อ้าวอ้าวไม่กลับไม่กลับไม่กลับแต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ยังไง พุ่งไปเรียบร้อยของ double kill ย้ายไม่เอาตัวนี้ดิย้ายย้าย
お前はもう死んでいる。
พุ่งไปเรียบร้อย โอ้สวยเกือบแตกเกือบแตกเอาย้าย โอเคครับ อย่างดีที่เก็บได้อยู่ปึ้ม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 โอเคครับ โอเคครับ เก็บปรับแดงก่อน เดี๋ยวเอา dark เลยก็ได้นะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องตามมาหลังอืม เก็บครบเรียบร้อยครับ โอ้โหคีสามพันสุดๆบอกเลยว่าสุดๆหาย่อหาเหยื่อแล้วเออ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ดิไม่เอาตัวนี้ดิไม่เอาตัวนี้ดิ ถอยก่อนต้องถอยก่อน อ้าวตัวดีเลยมึงเนี่ยตัวดีนะมึงเนี่ย ฮะ อ้าว มึงจะบอกว่ากูงัดตรงนี้ใช่ไหมได้หนึ่งที สองทีเอาไงแตกเรียบร้อยบายมาวะกูไปแล้วกูขอไปแล้วกูไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วมึงไม่ต้องมามึงต้องมึงต้องมามึงต้องมามึงต้องมามึงไม่ต้องมามึงต้องมาแม่งมีโหมดเทพอยู่ไม่มีโหมดเทพอยู่ โอเคครับแตกอยู่โอเคมันเปิดโหมดเทพไม่ทันแต่ก็ยังจะไหลต่อได้จังหวะนี้พุ่งไปเรียบร้อยของ double kill ไปโอ้โหข้างบนไอ้ข้างบนข้างบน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 แต่ไม่เป็นไรเราดันได้ครับเราดันได้เราดันได้เราดันได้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 ลิ้นพังหมดแล้วลิ้นพังหมดแล้วผมเนี่ยไปครับผม เก็บ เก็บเคลียร์เคลียร์ให้ครบโอเค เคลียร์ให้ครบเคลียร์ให้ครบเคลียร์ให้ครบโอเค ตัวมันเวเลสอยู่ไหนโอเคเจอแล้วครับผมจังหวะนี้ ถ้ามันเข้ามาผมจะได้คุ้ง อืมมันไม่เข้ามา ไม่เป็นไร โอเค โอเคแต่ว่ามันมีประเด็นอีกแล้วนั่นไงครับจังหวะนี้ โอ้โหสวยเลยสวยโคตรสวยแม่งอันนี้อมตะพอดีถอยครับโอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยโอ้ยบาซีแม่มึงเอ้ย อืมถอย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 โอ้โหแม่งโคตรแรงเลยแม่งโคตรแรงเลยไบค์ ถอยเลยขอถอยนะบัดนาวตอนนี้คือขอถอยนะบัดนาว จะแพ้เอาเนี่ยจะแพ้เอา ทันไหมวะ ทันอยู่โอ้ยโอ้ยโคตรรอดทุกคนมาหารอดเลย น่าจะเปิดเปิดอันตีแล้วมั้งแต่แม่งออว่ะ ถอยก่อนก็ได้นะพี่พี่ถอยก่อนก็ได้ โอเค ถอยก่อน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  ปุ่มโอเค ตีไปโอเคสามพันหกครับ โอเค ไม่จะลาดกูจนได้นะเนี่ย อือหืออือหือมากูเกิดเพื่อนกูเกิดแล้วเพื่อนกูเกิดแล้วมึงมานี่แตกเรียบร้อยปาปาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดเรียบร้อยไปมึงตัวดีเลยมึงตัวดีใช่ไหม double kill ไปเรียบร้อยน่าจะพลิกได้แล้วครับผมน่าจะจบแล้วมั้งครับผมจังหวะนี้เพื่อนผมมาพอดี ไปครับ จบเลยครับจังหวะนี้ เอ๊ะขาดตัวอะไรวะ อ้อเหลือคอลเลกเตอร์ครับผมโรมมิ่ง ปึ้มโอเคไม่มีใครมาอ้าอยู่ข้างในเองอยู่ข้างหน้านี้เอง อยู่ข้างหน้านี้เองทำไมจะไปเคลียร์คลิปทำไมจะไปเคลียร์คลิปทำไมจะเคลียร์คลิปทำไม
お前はもう死んでいる。
เรียบร้อยผมจบกันไปแล้วสำหรับ ROV Review Skin STL หนึ่งหกสองงวดหน้าต้องหนึ่งหกสองแน่นอนครับผม ตึงโอเคครับผมนะแหมว่าจะเป็นเลขใบหวยนะครับหนึ่งหกสอง <laughs> โอเคผมแจกเยอะหน่อยขอโทษด้วยนะครับผมโอเคสำหรับ ROV Review Skin STL หนึ่งหกสอง Kriknak นะผมต้องขอตัวกันลาไปก่อนนะครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน See you again next time บ๊ายบายครับผมสำหรับ ROV Review Skin หรือฮีโร่ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ไปติดตามคลิปถัดๆไปได้เลยนะครับ